ครับ สวัสดีครับนะครับ คุณแม่ใจบุญนะครับผม ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ได้เมตตาป้อนผลไม้นะครับ ยายคำมูล วันนี้นะครับ ในวันเทศกาลนะครับ ออกพรรษา ขอให้คุณแม่ใจบุญไม่ประสงค์ออกนาม และทุกท่านได้เมตตาแวะมารับชมนะครับ ทุกท่านขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านเมตตาครับผม วันนี้ก็กราบขอบคุณคุณแม่ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามนะครับผม ได้เมตตานะครับ ผลไม้เปิดร้านนะครับ และปิดร้านให้ยายคำมูลมี 20 ตะกร้านะครับ แล้วก็แถมอีกครับผม สี่ตะกร้าครับผม ขอให้คุณแม่ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามครับ ได้เมตตาขอให้ครอบครัวคุณแม่ทั้งครอบครัวและทุกท่านได้รับชม ก็ให้มีแต่ความสุขเช่นกันนะครับผม ทุกๆ ท่านเป็นกำลังใจ กราบขอบคุณคุณแม่นะครับ ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามครับผม ได้เมตตาผลไม้วันนี้นะครับผม ในวันออกพรรษาครับผม ขอให้คุณแม่นะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ บารมีช้างยายคำมูล ตามไปปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามและทุกท่านได้รับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่ำร่ำรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปนะครับ ได้เมตตาเท่าไรย้อนไปหาคุณแม่นับหมื่นนับแสนเท่าและทุกท่านครับผม สาธุครับผม ยายสวัสดีค่ะยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเร็ว สวัสดีสวยๆ เร็ว สวัสดีค่ะเร็วสวยๆ สวัสดีสวยๆ เร็ว สวัสดี สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว สวยๆ สวัสดีเร็ว สวัสดีเร็ว สวยๆ เออ ครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว ครับ กราบขอบคุณคุณแม่นะครับ ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับ ผมได้เมตตาเปิดร้านนะครับ และปิดร้านป้อนผลไม้คุณยายคำมูล ขอให้คุณแม่ใจบุญนะครับ ไม่ประสงค์ออกนาม และทุกท่านได้เมตตาแวะมารับชม ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรง สุขกายสุขใจ คุณแม่ได้เมตตาเท่าไรย้อนไปหาคุณแม่นับหมื่นนับแสนเท่าครับผม ได้เมตตาป้อนผลไม้ยายคำมูลวันนี้นะครับ ก็หลังจากฝนตกครับ ผมก็มาป้อนผลไม้ให้คุณยายคำมูลได้ทานผลไม้ก่อนนอน ก็ให้คุณแม่นะครับ คุณพระนะครับ รักษาเทวดาคุ้มครองคุณแม่ใจบุญไม่ประสงค์ออกนาม และทุกท่านได้รับชม ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชคมีชัยนะครับ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนา การค้าการขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวยตลอดไปครับผม และทุกท่านครับผม สาธุครับผม ได้เมตตาผลไม้นะครับ วันออกพรรษานี้ครับผม ครับ สองตะกร้าครับ สี่ตะกร้าครับ หกตะกร้าครับ แปดตะกร้าครับ 10 ตะกร้าครับ 12 ตะกร้าครับ 14 ตะกร้าครับ 16 ตะกร้าครับ 18 ตะกร้าครับ 20 ครับผม ครับ 22 ครับผม แถมให้คุณแม่นะครับ ครับ 24 ครับผม ยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีสวยๆ แล้ว สวยๆ ครับ กราบขอบคุณคุณแม่ใจบุญนะครับผม ได้เมตตาเปิดร้านและปิดร้านนะครับ ส่งยายเข้านอนในวันออกพรรษา ขอให้คุณแม่และครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีๆ และทุกท่านให้นะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับผม นะครับ ได้เมตตานะครับ แวะมารับชม ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืนเหมือนยายคำมูล อย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปนะครับ แม่ๆ ทุกท่านด้วยนะครับผม อนุโมทนาบุญกับคุณแม่ใจบุญนะครับ ไม่ประสงค์ออกนามด้วยนะครับผม ได้เมตตายายคำมูล วันนี้ทั้งเปิดร้านและปิดร้านนะฮะ ให้ยายคำมูลครับผม สาธุ ขอให้คุณแม่ร่ำๆ รวยๆ นะครับ ทุกท่านครับผม ครับ วันนี้ก็ได้ป้อนนะครับ ผลไม้นะครับ ยายคำมูลนะครับ วันนี้นะครับ คุณยายก็ได้ทานผลไม้แล้ว ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ และทุกท่านได้แวะมารับชม ขอให้สุขกายสุขใจครับผม ในวันออกพรรษานี้ขอให้บารมีนะครับ ช้างยายคำมูลตามไปปกปักรักษาคุณแม่ใจบุญนะครับ และทุกท่านได้เมตตาแวะมารับชม กราบขอบคุณคุณแม่นะครับ เป็นอย่างสูง เมตตาเปิดร้านและปิดร้านนะให้ยายคำมูลครับผม ขอให้คุณแม่โชคดีมีชัยครับ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งหวัง สมดังใจปรารถนาครับผม และกิจการการงานการค้าการขายก็ให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับผม และทุกท่านครับผมที่เมตตาแวะมารับชมขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ ทุกๆ ท่านครับ ตลอดไปครับ สาธุครับผม วันนี้คุณยายก็ได้ คุณแม่นะครับ ใจบุญไม่ประสงค์ออกนามครับผม วันนี้ก็ฝนนะครับก็เริ่มคลายแล้วครับผมนะครับ ยังมีโปรยๆ อยู่นะครับผม ก็คุณแม่ได้เมตตานะครับ ป้อนผลไม้ให้คุณยายคำมูลทั้งเปิดร้านและปิดร้านนะครับ วันนี้ก็หลังจากฝนตกครับผม ก็มาป้อนครับผม ขอบคุณคุณแม่นะครับ เป็นอย่างสูงและทุกท่านครับผม ขอให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ให้คุณแม่นะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆ และทุกท่านได้แวะมารับชมก็ฝากนะครับ ยายคำมูลด้วยนะครับผม นะครับ ผลไม้ก่อนนอนครับผม มี 20 ตะกร้า เปิดไลฟ์ทุกวัน 18 นาฬิกานะครับ ถึง 3 ทุ่มครับผม นะครับ ฝากคุณแม่ใจบุญ ใจดีใจบุญทุกท่านด้วยนะครับผม นะครับ เมตตายายคำมูลครับ วันนี้นะครับ กราบขอบคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงอีกครั้งครับผม และทุกท่านครับผม ได้เมตตาแวะมารับชมให้กำลังใจนะครับผม ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ นะครับ แม่ครับผม วันนี้ก็ฝนก็โปรยอยู่นะครับผม นะครับ ขออนุญาตครับผม คลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสุขใจ อย่าเจ็บอย่าจนตลอดไปครับผม พบกับคลิปหน้านะครับ แม่ๆ ทุกท่านครับผม สวัสดีครับ